เปิดภาพล่าสุด แพทตี้ ท้องใหญ่ใกล้คลอดแต่ว่าที่คุณแม่ลูกแฝดสวยมาก แพทตี้ อังสุมาลิน โพสต์ภาพอวดท้องใหญ่ใกล้คลอดแฟนๆเห็นแล้วแห่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าที่คุณแม่ลูกแฝดสวยมาก เรียกได้ว่าอีกไม่นานเกินรอก็จะได้เจอหน้าลูกสาวลูกชาย ฝาแฝดแล้วสำหรับนางเอกสาว แพทตี้ อังสุมาลิน และแดนวรเวทที่ตอนนี้กำลังอุ้มท้องทายาทตัวน้อยในช่วงโค้งสุดท้ายแล้ว ล่าสุด วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวแพทตี้ก็ได้เผยภาพเซลฟี่หน้ากระจก อวดหน้าท้องกลมโตลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า พุงหนูเหมือนภูแล้วนะ ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโพสต์ดังกล่าว บรรดาแฟนๆต่างก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ชมไปในทิศทางเดียวกันสนั่น เช่น ท้องโตไวมากเลยค่ะคุณแม่ มีพุงก็ยังสวยน่ารัก คุณแม่สวยและน่ารักมากเลยค่ะ อุ้มอุ้ยน่ารักจังค่ะ ขอให้คลอดปลอดภัยทั้งสามเลยนะคะ น่ารักกกอมากค่ะมามี สวยมากๆค่ะ คุณแม่ลูกแฝดสวยมาก คุณน่ารักมาก เป็นคุณแม่ที่น่ารักที่สุด ใกล้แล้วนะคะ คุณแม่คนสวยตื่นเต้นตื่นเต้น คิ้ว คุณแม่สวยมาก และอื่นๆ อังสุมาลินศิรภัทรศักดิ์เมธา เกิดวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ชื่อเล่นแพทตี้เป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทยเชื้อสายจีน มีผลงานเป็นที่รู้จักจากการรับบทนำในภาพยนตร์เรื่อง ปิดเทอมใหญ่หัวใจว้าวุ่นและรถไฟฟ้ามาหานะเธอ อังสุมาลินเกิดในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน ในกรุงเทพมหานคร มีพี่น้องสี่คนบุตรนายกิตเนศศิรภัทรศักดิ์เมธาเจ้าตัวเป็นคนสุดท้อง เกิดเมื่อวันเสาร์ที่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนพระกุมารเยซูวิทยากำลังศึกษาณสถาบัน เอส เอ อี กรุงเทพมหานคร ซาเอะ Institute Bangkok สาขาการผลิตภาพยนตร์ดิจิทัล Digital Filmmaking ปัจจุบันได้สมรสกับวรเวชดานุวงศ์เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร วรเวชดานุวงศ์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ที่อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกคนสุดท้องของครอบครัวโดยมีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าวรุษดานุวงศ์เข้ารับการศึกษาระดับปฐมวัยและประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลสุพรรณบุรี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนกันนสูตรศึกษาลัยระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์สิงหเสนี จบระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรังสิต ปทุมธานีแล้วจบการศึกษาหลักสูตร Diploma in Audio Engineering จากสถาบันซาเอประเทศไทย